สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ ประธานองคมนตรีเชิญผ้าพระกฐิน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดสาลโคดม จังหวัดสิงห์บุรี เวลา สิบห้านาฬิกาหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ตามที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรีขอพระราชทาน เพื่อเชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ ณ วัดสาลโคดม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อนำปัจจัยไปบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะ และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยมีคณะองคมนตรีร่วมในพิธีวัดสาลโคดมเป็นวัดราชสังกัดคณะธรรมยุต สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางราวปี สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และได้รับการทำนุบำรุงเรื่อยมาจากวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม หม่อมหลวงบัวกิติยากร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ ปัจจุบันมีพระมหาอนุรักษ์ชุตินันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส และมีพระสงฆ์ห้ารูป หลังจากพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน คณะองคมนตรีร่วมรับฟังแนวทางการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนทับยาและบริเวณวัดสาลโคดมที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงฤดูฝน พร้อมกับรับฟังแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์